สวัสดีค่ะ พบกับรายการ MissionEP
พอ
เฮ้ย
ยาวเหรอ
ไม่น่าเบรก
เอาวันนี้เราจะมาทำอะไรคะทุกคน
มาอีกแล้วเหรอคำที่กลับมา
ใช่ไม่
ไม่มีไปหลายเทปแล้วนะ
เอาวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่ฝนวันนี้เรามาทำอะไร
ไม่ต้องพูด
เอาวันนี้เราจะมาทำอะไรคะทุกคน
อ่าวันนี้เราจะมามีเกมให้เล่นคือคือกินน้ำเฉยๆแหละแต่มันไม่ได้แบบกินธรรมดาไงมันมีเงินรางวัลตั้งห้าร้อยบาท
ทำไมตีลังกากินเหรอ
ไม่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 เหมือนเราจะเกทับกัน
อ่า
เออ
ยังไง
เหมือนก้าวเกย์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็แบบใครมั่นใจว่ามึงทำได้เกทับไปเลย
เออกูมั่นใจ
เยอะได้
กินสิบสอง
เยอะสุดชนะ
ก็
แต่ต้องกินให้หมดนะกินให้หมดก็แพ้แพ้ฟาวต้องกินให้หมดเกทับเท่าไหร่กินให้หมด
แต่คือคนที่เกทับแบบน้อยกว่าก็ต้องกินเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่
สมมติถ้าอันนี้สามนี่สองนี่ห้านี่สาม
อ่าเราเราจะแข่งกันสองรอบรอบแรกเนี่ยจะเป็นน้ำเปล่าเฉยแต่รอบต่อไปจะเป็นน้ำโค้ก
ไปฉี่แป๊บนะ น้ำเต็มท้อง
เริ่มกันเลยดีกว่า
เออ
เราใช้กติกาสากล
อ่ะ
อ่ะ
นั่นคือ
อ่ะ
อ่าโอเค
อ่าก็เล่นคนแรก
อ่ะคนสอง
อ่ะ
อ่ะ
คนที่สาม
อืม
เอาสองแก้วเอาหยิบน้ำมา
สองแก้ว
ไม่รอให้กูเกก่อนเหรอ
เออทำไมไม่เกกันไปเกกันมาก่อนนะรีบ
ก็เกกันดิ
สามแก้วครึ่ง
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องต้อง
มันนับคะแนนมันนับคะแนนยาก
เอาสี่
อ่ะแบมเอาห้า
อุ้ย
เฮ้ยไปดิไปที่หกสี่ก็โถจะยอมกันทำไมเล่ากินแล้วกินกันหมดแล้ว
เออ
หกแก้ว
หมดแล้ว
เกอีกเปล่า
แล้วกูเกคนสุดท้ายคุณลำบากใจว่าก
โอ้ยให้มันกินได้ได้ก่อนจ้ะกูไม่เกแล้วใครจะไปเกไหวหกหกแก้วกี่แก้วแล้ว
แก้วที่สอง
หมดแล้วหกแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูห้าแก้วเนาะ
เอากินเข้าไป
ไม่น่าเป็นคนสุดท้าย
เมื่อกี้กูน่านับเลขเป็นเนาะน่าจะสองหรือสาม
กินดิ
ไม่น่าจะไม่ไม่น่ากระโดดไปสี่
อย่าช้าอย่าช้า
เป็นคนสุดท้ายแล้วเสียเปรียบเลยก็ไม่รู้
แก้วที่สอง
เฮ้ยไม่หมดอ่ะน้องโหขี้โกง
แก้วที่สองกูอิ่มแล้ว
โคตรขี้โกงอ่ะ
เอา
อีดอกดีนะกูเอาห้าแก้วอ่ะ
กี่แก้วแล้วพี่ลุง
แก้วสุดท้าย
เป็นแก้วเท่าไหร่วะแก้วที่ห้าแล้วมั้ง
อย่า
เดี๋ยวกูลาดเลยมั่วเมื่อแก้วที่สาม
อ๋อเออเออ
นี่กูถือแก้วที่เท่าไหร่เลย
สองอยู่โคตรนานเลยนานเกิน
ไอ้เหี้ย
มันเป็นยังไงที่อ่ะ
แล้วก็เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมา
กินตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ก็เป็นน้ำแล้วก็มาแข่งกินน้ำอีก
เฮ้ยไม่หมด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าโกงอย่าโกง
จะไปโทษใครก็ไม่ได้
กินหมดเกลี้ยงเลย
เกมนี้กูก็คิดอีกแล้ว
แก้วที่สี่
แก้วที่
ครั้งที่แล้วก๋วยเตี๋ยวกูก็คิด
อ่ะ
กูก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง
เอาโรงแรม สู้เขา
นั่นถ้าเธอกินหมดหกแก้วทางนี้เธอก็ชนะเลยนะ
หรอง่ายไปปะ
ก็น้องแบมก็สามารถเกทับปอนต่อได้
อ๋อ
เพราะปอนมันจบที่หก
หรอ
เอาเอาห้านี้ให้หมดก่อน
เออ
ค่อย
เออกูห้านี้หมดก่อน
แก้วที่สามทำไมมันกินนานแท้วะ
เกมนี้สามเกมนี้สามชั่วโมงอะ
เดี๋ยวกูจะเป็นคนที่ใจใจเอง
อ่ะเจ็ดแก้วเปล่า
เพิ่มอีกสามแก้วนะทุกคนจะชนะปอน
ไป
แก้วที่ห้า
สัตว์แก้วที่ห้าเมเร็ว
เฮ้ยมึงกินให้หมดดิโหทำไมชอบขี้โกงวะ
ดอกเกทับแตก
โอ้ยเมย์จะจบที่สองแก้วจริงเหรอ
มีน้ำใจไม่สู้
เมย์เขาสู้น้ำโค้กมั้ง
แก้วที่หกอันนี้
เอ้ยแก้วที่หกไปแล้วนะ
เฮ้ย
กินให้หมดเลย
ไปแล้วเหรอ
มั่วมั่ว
พี่ปอน
อ๋อ
ชนไง
ปอนแก้วที่สี่อยู่เลย
พี่ปอนเหมือนอยู่แก้วที่สามอยู่
ที่สี่กู
เคยดูคลิปเนี่ยฝรั่งที่แบบเขาคอเรื่อยๆเขากินแบบเบียร์แก้วแบบใหญ่ๆแบบ
พูดมากแท้วะไม่กินสักที
เดียว แต่ผมทำไม่ได้
พูดมากดอก
หมดยัง
พูดมาตั้งนานนึกว่าทำได้
สุดทำไม่ได้
แก้วสุดท้าย
เหมือนกูมายืนเทให้พวกมึงกินเฉย
ๆแก้วที่ไหนก็คือ
อ่ะ
เออห้าแหละ
อันนี้ห้าเอ้ยถ้า
โคตรแน่นสัตว์
เอาแปดแก้วกูต้องกินอีกกี่แก้ววะเนี่ย
ก็มึงกินไปแค่สองอ่ะ
บอกแล้วจะบัฟก็รีบบัฟจะปล่อยให้มันเยอะกว่านี้มันจะลำบาก
อ่ะกูเอาก็ได้อ่ะแปดแก้วแปดแก้ว
บัฟเลยเข้าไป
ไปไปหยิบน้ำเปล่ามาอีก
หมดแล้วทุกคนแก้วที่เจ็ด
กูต้องกินอีกหกแก้วนะ
ทุกคนลุงจบที่เจ็ดแก้วนะ
เจ็ดแก้ว
ไหนดูสิมือสั่นเหรอ
มือสั่นเนี่ยมันมันมันยกขึ้นมาแล้วมันสั่นไหนเห็นไหมเนี่ย
เด็กห้าแก้ว
ทำไมวะ
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรนะกินน้ำเยอะๆพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีน
แก้วที่หกแล้ว
เบนสู้เขาแบมสู้เขาแล้ว
อ่าเมย์แก้วที่ห้า
หิวน้ำหมด
เออเหมือนกูหิวน้ำอ่ะกระดกไม่พักเลย
โอ้นี่กันน้ำเปล่าแล้วทุกคน
ยังไม่มาน้ำโค้กนะอันเนี้ยแก้บอกบอกก่อน
ไปไม่สู้แล้วเหรอน้อยสุดแล้วนะ
ไม่ไม่ละแบบไม่สู้ละ
ต่อไปโค้กนะ
เออ
สู้โค้กเหรอ
เออ
โอเคสู้โค้ก
ฉันก็ว่าจะไปสู้โค้ก
พี่ปอนน่ะแดกได้ละน้ำอีดอกพูดเยอะ
คนเรามันอย่าไปรีบถ้ารีบแล้วเราก็ไม่ได้
อ่ะ
ที่ผมแก้วที่หกนะ
เร็วมาม่าเท่ากันแล้วเนี่ย
เอออีเมแดกตั้งแต่เช้าแล้วมาแก้วที่หกละ
อ่ะแก้วที่เจ็ด
อ่า
เก้าไป
อ่าเก้า
เออ
เกไปคนละแก้วสองแก้ว
ในท้องมันหนักไปด้วยน้ำมันตอนเนี้ย
เออมันแน่นอ่ะ
พี่เฮียแล้วโค้กเย็น
เออโค้กไม่เย็นแดกยากแล้วโค้กซ่า
เอ้ยเทดิแก้วที่แปดไง
โค้กซ่าแบบแบมกินยากมาก
เออไปสองแก้วที่แปดเหมือนกัน
ล้นไอ้เหี้ย
มันแก้วที่แปดตอนไหนวะ
ก็เมื่อกี้เจ็ด
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยแก้วที่แปดเหมือนกัน
อ๋อไม่ทำสิทำอย่างนี้ทำไมอะ ทำไมอะเราอะ
มีแดกแล้ว
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว
พี่ปอนกินเร็ว
อย่าไปชวนขับดีกว่า
เฮ้ยมันอีก
เฮ้ยจิบน้ำชา
กินน้ำเปล่าอยู่ เราเหมือนคนหิวน้ำ เออเราต้องหิวน้ำ
เมื่อกี้ทำอะไรวะ
กาบป้าป้าเป็ด
อ่าแก้วที่เก้าเอามา
อ่าแก้วที่เก้า
หนึ่งนาที
หมดแล้วเออแล้วเททำไมอะ
อ้าว
กูครบแล้ว
อ้าวกูครบแล้วเหรอ
เออปอเหลือแก้วหนึ่ง
อ่าพี่ปอนเอาพี่ปอน
นึกว่าเมย์เกไปสิบเลย
เอาเท
เออ
แค่สองแก้วเองสิบแก้วก็ชนะแล้วเนี่
ไปแล้วก็กินไปดิ
เออเมย์
ย
เออ
เอามาเอามา
เอ อ
เราไม่อยู่ที่สิบหรอกเราต้องสิบเอ็ด
ก็คือโค้กไม่ต้องกินแล้วนะ
ก็น้ำเปล่าให้อยู่ที่สิบไง
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวห้าวิหนึ่งทีมันเร็วจัง
จับตอนไหน
ไอ้เหี้ยน้ำในใจปะเนาะ
กูจับอยู่ เวลาสากลเนี่ยดูพระอาทิตย์
เออ ใช่
ราชพระอาทิตย์
เออดูพระอาทิตย์
คือไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่แก้วเท่าไหร่แล้ววะ
เก้า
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 เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาม
พูด
เร็ว
า
อ่าสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสองป่ะล่ะ มึงอะไปถึงมึงนะไม่ใช่กู
อ่ะแก้วที่สิบเริ่ม
เมย์แก้วที่สิบ โอ้โห โอ้ยมือสั่น
เยี่ยเก่งว่า
ยกแบบอึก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 เลยอ่ะ หิวน้ำเหรอโอ้ยแต่ก็หิวน้ำเบา
พี่ปอนให้กล้องดูค่ะมันจะหันไป
เฮ้ย
เออมึงหันไปให้ใครดูอะคุยกับใครอะ
ไหน
แก้วที่สิบเอ็ดครับแก้วสุดท้ายของปอน
เฮ้ย กูเอาสิบสองแก้ว
เฮ้
เอ้
เฮ้ย
ย
ยมันทับมันทับมันทับทาง
สิบสามเบ้า
เดี๋ยวก่อน ดูก่อน
อ่ะ แก้วที่สิบสองของน้องเมย์นะคะ
บอแล้วนะไม่ไม่ทับแล้ว
พี่ปอนจบที่สิบเอ็ดนะคะ
แน่นชิบหายเลย
ส่วนแบมจบที่ห้าแก้วนะคะ
อ่า
พี่ลุงจบที่เจ็ดแก้ว
เจ็ดแก้ว
ขยับอย่างนี้นี่พุ่งออกจากปากกันนะ
ห้ามพุ่งนะพุ่งเติมนะอีดอก
พอมันไม่มีแก๊สปุ๊บมันไม่เลอพอมันไม่เลอปุ๊บมันมันแน่นอยู่ในท้อง
ทฤษฎีบายพี่ลุง
อ้วกไอ้เหี้ย
จบที่สิบเอ็ดไหม
อืม
อ่ะอันนี้จะเล่นน้ำโคอีกไหมถ้าไม่เล่นจะได้ตัดตกรอบทีเดียว
เดี๋ยวถามเมย์ก่อน
เออเออ
เข้ารอบน้ำโค้กไหมฮะ
หนูจะจบที่สิบ
ไม่เข้าแล้ว
อ่าไม่เข้ารอบน้องโฟนะคะอันนี้เยอะสุดสิบเอ็ด
ตกรอบไปแล้วนะจ๊ะน้องเมย์ตก
เมย์ตกรอบ
อ่ะพี่ปอนจะเอากี่แก้ว
ครับ น้อยออกใหม่ดีเหลือสามคน
เอา
อ่าโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยว
เออ
เขาหาว่าเออคนสุดท้ายงูงี้
หนึ่งสาม
น้อยออก
เอาละกูเพิ่มก่อนเลยหนึ่งแก้วพอ
ครั้งที่สอง
ผมเลยไปที่ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่นะสิบเอ็ดฮะ
เพื่อไปเอาสิบเอ็ดนั้นออกไปตัดน้ำมันที่โค้กโค้กเอากี่แก้ว
เขาต้องรูปขึ้นไม่เคยรูปลง
อ่ะล้างนั่น
อะไรร่วงอ่ะ
กินน้ำเยอะเกิน
มีคนเปิดวาล์ว
ก็คืออันนี้สิบสามแบมต้องต้องมากกว่าสิบสามใช่ไหม
สิบสองสิ
น้องแบมต้องน้องแบมต้องไป
อ๋อแบมต้องมากกว่าสิบสอง
น้องแบมต้องคิดเอาเองเว้ย
นับเอาเอง
แปดแก้ว อ่ะมาแปดแก้วอุ้ย
โดอ่ะพูดแล้วพูดแล้วแต่แก้ว
อ่ะพูดก่อน
ไม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้อยู่ที่เท่าไหร่วะ
โหมึนหัวเลย
เมื่อกี้ปอนเมื่อกี้ปอนจบที่เท่าไหร่นะสิบสองใช่ป่ะรวมโค้ก
กระโดดขึ้นมา ใช่
อ่ะ
ก็มันคือข้าว
กูแปด
เพราะกูยังไม่ได้กินข้าว
แปด
ข้าวหวาน
แปดแก้วของลูกเท่ากับสิบห้า
เหี้ยมันยังไม่ย่อยอ่ะ
ใหญ่ไม่หมด
น้องแบมต้องมากกว่าสิบห้า
เมื่อกี้แปด
ชนะแปด
พี่ลุงพี่ลุงกินแปดแก้วเลยเห้รอ
โอ แบมแปด
ถ้าแปดแก้วลุงจะได้สิบห้า
แบมแปดนี่สิบสามเลย
แพ้ไปซะ เดี๋ยว ย้อนภาพไปที่เมย์อ่ะ เปิดก๊อกใครจะเปิดก๊อกอีกคนนึงอาจจะเป็นกูก็ได้
เนี่ยแปดแก้วของกูพอดี
มา
โอ้ย
แก้วแรกก็จบแล้วมั้ง อืม มันไม่ได้ถึงสิบเอ็ดดอก
เนี่ย
ไม่ชอบน้ำโคกอ่ะ
เป็นการอ้วกแบบระเบิด
กูขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อละ
แก้วแรก
อีดอก
เฮ้ย สิบสอง
ยังกินไหวอีกเหรอ
เออ
อยู่ เฮ้ยเพิ่งสองแก้วเรื่องขนาดนี้เหรอ
มึงว่ากูกินไหวปะ
ถ้าเลออาจจะไหวแต่ถ้าไม่เลออาจจะเหมือนมึง
ไม่กูอ้วกไปแล้วไงมึงคิดว่ากูกินไหวปะ
ใช่ถ้าเลอถ้าเลอมันจะกินต่อได้เว้ยถ้าไม่เลอมันกินต่อไม่ได้แก้วที่สาม
อืมถ้าเลอจะกินต่อได้ มันก็แค่ฉี่ไม่กินน้ำอ่ะ
Okay.
เปลี่ยนเสื้อขึ้นไปนอนแล้ว วันนี้วัน work from home กูนะ
เอ้ย อืมอีกแค่ทีแถม
พี่ปอน
เฮ้ย
มันกินง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะน้ำโค้กอ่ะ อ่ะ กูยอมแพ้ละ
เอา
ไม่ได้เธอยังกินยังไม่หมดแก้วนี้เลยเธอยอมไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ อ่ะหมดแก้วนี้ก็พออีดอก
อันนี้คือแก้วที่สามของน้ำโค้กแต่ถ้าเกิดรวมน้ำเปล่าด้วยเป็นสิบสี่พี่ลุงจองไว้สิบห้าแก้วไป
เรียนไว้แล้วล่ะ
ตอนนี้นะคะเหลือแค่พี่ปอนกับพี่ลูกนะคะที่ต่อสู้กันก็คือน้องแบมตกรอบเย้
เย้
ทำไมนะคะตกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ปอนสถิติอยู่ที่สิบห้าปะ
สี่
สิบสี่แก้ว
สิบห้ามันก็คือชนะแล้วนะ
แต่ตอนนี้พี่พี่ลุงอยู่ที่เท่าไหร่
สิบสาม
สิบสามอยู่ แต่พี่ลุงจะเอาให้ถึงสิบห้าแก้ว
ใครบอก
เอาไม่ใช่เหรอ
ใครพูด
ไม่ลุงเกมไว้สิบห้า
เออพี่ลุงเกมไปสิบห้านี่
ก็ได้ไม่ถึงก็
ลูกไหนอะ
ใครวะ
ไม่ถึงก็แพ้ไง
ใครวะ เมื่อกี้ปอนเมื่อกี้ปอนจบที่เท่าไหร่นะสิบสองใช่ป่ะรวมโค้กอ่ะ
ก็มันคือข้าว
กูแปด
เพราะกูยังไม่ได้กินข้าว
แปด
ข้าวหวาน
แปดแก้วของลุงเท่ากับสิบห้า ขี้เกียจกินแล้วอ่ะเอาจะเอาที่สิบห้าใช่ป่ะอ่ะ
อ้าวไม่กินแล้วเหรอ
ไม่กินละ
บอกแล้วไม่รู้กินไม่ไหวแล้วเห็นแล้ว
อ่ายอมแพ้
ไม่กินละ
ถ้าสรุปแล้วพี่ปอนกินไม่หมดอ่ะ
เร็วๆ
หมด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 
อ่ะเร็วๆจ้ะ
ก็คือเงินอาหารสาม
เฮ้
อะไรอะไรหนูอะไร
ย
อะไรอ่ะ
หนู
แต่ถ้าลุงแต่ถ้าแต่ถ้าลุงกิน
โค้กอาหารสาม
กูขอห้าสิบก็ไม่ได้เหรอ
แก้วนี้หมดอ่ะ
เออรอพี่ปอนอยู่
เฮ้ยสิบห้าแก้วแล้วนะทุกคนมาบันแล้ว
มึง
เย้
ขอมอบรางวัลให้กับพี่ปอนด้วยนะคะ จบที่สิบห้าแก้วค่ะ
เอาไปเล
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ย
พี่ปอนนะคะอยู่ที่สิบห้าแก้ว เมย์อยู่ที่สิบเอ็ดแก้ว แบมอยู่ที่ห้าแก้ว พี่ลุงอยู่ที่เท่าไหร่
สิบเอ็ดแก้ว
สิบเอ็ดแก้วนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกันทั้งสามท่านนะคะ
เหรอ
ของแบมไม่ต้องนับก็ได้ อ่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมเกมอะไรนะ
กินน้ำ
เกทับ
ให้อ้วก
เกม กินน้ำวิบากอ้วกแตกอ้วกแตนนะคะ
กินน้ำเกทับไม่ไม่อ้วกไม่อ้วก
ฝากนะคะ ฝากรายการ Mission นะคะ เกมปัญญาอ่อนสำหรับพวกเราสี่คนนะคะ ที่ไม่ค่อยมีสมองอะไรเท่าไหร่นะคะ มาเล่นปัญญาปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนให้ดูนะคะ
เพื่อรอยยิ้มครับ
ฝากรายการด้วยนะคะ Mission นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะ Madame Channel นะคะ
อ่า
กดกระดิ่งนะคะ รับชมความปัญญาอ่อนของเราสี่คนได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ บ๊ายบาย
ปิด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 
ฝากช่องสุดปัญญาอ่อนนี้ด้วยครับ
ไป